ตามสัญญาค่ะ วันนี้เก๋จะพาพี่ๆทอดปลาหมึกไข่ไว้ทานค่ะ นี่นะหมึกไข่ไซส์3นิ้วแล้วก็ก่อนทอดเก๋จะบั้งน้องหมึกแบบนี้ค่ะ บั้ง3แผลต่อตัวเลยเพราะน้องหมึกตัวใหญ่มาก แล้วก็ลงกระทะเลยค่ะพี่จ๋าตั้งกระทะนะคะ ไม่ต้องร้อนมากไฟกลางๆก็พอค่ะ เพราะว่าน้องหมึกจะไหม้ก่อนสุกได้นะคะ ถ้าใช้ไฟแรง แล้วก็ไม่ต้องทอดจนนานเกินไปค่ะ เพราะว่าน้องหมึกจะขมได้นะคะ หลายคนนะคะไม่รู้ทอดนานกลัวไม่สุกนะคะทำให้หมึกขมเสียของไปได้เลยเห็นไหมเก๋ก็จะทอดไฟอ่อนทอดแบบใจเย็นพิลิพิไลพลิกกลับด้านด้านละ 2-3 ครั้งนะคะ น้องหมึกก็จะสุกแล้ว เพราะว่าปลาหมึกแห้งนะคะ ไม่จำเป็นต้องทอดนานน้องหมึกสุกง่ายสุกไวอยู่แล้วนะคะ หลังสุกนะคะเราก็ตักขึ้นพักไว้ให้เย็น แล้วก็รับประทานกับแกงส้มข้าวเหนียวคืออร่อยมาก หมึกตัวนี้นะคะ มีไข่ทุกตัวรสชาติไม่เค็มค่ะพี่จ๋าเก๋ไก๋ชิมดูแล้วอร่อยแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะพี่ปลาหมึกไข่
ดูสิไข่แน่นๆแบบนี้เลยนะคะ
ประมาณนี้
พี่ๆคนไหนอยากทานนะคะ
นะคะ
สามารถสั่งเข้ามาที่เพจเก๋ไก๋อาหารทะเลแห้งได้เลยนะคะ
เนื้อก็จะประมาณนี้ ว้าว